เราดูแลตลอดอายุการใช้งานครับ
ครับ
หลังหมดประกันเราก็ดูแลตลอดอายุการใช้งาน
อ๋อครับครับ
ลูกค้าไม่ต้องกลัวโทรกิ้งเดียว ไม่เกิน24ชั่วโมงเราก็ จัดการให้ได้จบครับ
ครับก็จะคุยกับคุณมานิตเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะเพราะว่ามันต่อเนื่องกันมา2ปีแล้ว
ครับ สาหัสมาก
นะครับสาหัสมากครับ
ครับ
ในปี 63 อันนั้นก็มีการล็อกดาวน์3 เดือนแรกมีนาเมษาพฤษภามิถุนานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ หลังจากรัฐบาลรู้สึกว่าควบคุมได้นะครับ
ครับ
ก็คนก็เริ่มหันมาออกกำลังกายแต่ฟิตเนสยิมก็ยังปิดอยู่
ใช่ครับ
นะฮะก็ ประชาชนก็เริ่มมาซื้อของนะครับที่จะไปออกกำลังกายที่บ้าน
ครับ
ในช่วงนั้นคุณมานิตเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ที่ในการ ดูแล ที่จะจำหน่ายอุปกรณ์ไปยังพี่น้องชาวฉะเชิงเทรา
ก็รู้สึกว่า เป็นทางเลือกที่ดีให้กับลูกค้า ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากฟิตเนสต่างๆก็ปิดตัวลงไปเพื่อ รอดูสถานการณ์ต่อไปว่า1 2 3จะเป็นยังไงแต่ว่าร้านเราก็ไม่ได้ถูกปิดแล้วก็ไม่ได้ถูกสั่งห้ามให้ปิด ในจังหวะนั้นเราก็ ยัง พอมีลูกค้าที่เข้ามาดูเครื่องออกกำลังกายต่างๆแต่ละตัวแต่ละแบบ อย่างที่ลูกค้าอยากได้
ครับแน่นอนครับลูกค้าเข้ามาได้พบคุณมานิตคุณมานิตได้
ครับ
นำเสนอ นะฮะข้อเท็จจริงว่าการที่มีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยไปไว้ที่บ้านนะครับทำให้สุขภาพของท่านดีได้ยังไงนะครับพี่น้องชาวฉะเชิงเทราก็รู้จักร้านฉะเชิงเทราฟิตเนสเอ็กซ์ตรีมมากขึ้นให้ความไว้วางใจมากขึ้นแล้วก็บอกกันปากต่อปากครับไปทั่วทั้งจังหวัดเลยนะฮะ ถึงเรามีป้ายใหญ่ติดที่โรบินสันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเป็นยังไงครับส่วนนี้
หน้าโรบินสันก็ ถือว่าลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นจากจุดนั้นจากตรงนั้นเวลาลูกค้าเข้ามาแต่ละรายบางรายบางท่านก็มาปรึกษาว่าเอ๊ะถ้าปวดหลังจะทำยังไงดีถ้าปวดขาจะเล่นเครื่องตัวไหนดีมันถึงจะตอบโจทย์ ผมก็มีการพูดคุยแนะนำไป ลูกค้าไปทำแล้วก็เห็นผล
ครับการที่คุณมนิตแนะนำไปนะฮะคือแนะนำจากประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงรวมถึงการศึกษา จากตำราวิชาการด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าใช้ประสบการณ์อย่างเดียวนะครับลูกค้าก็มั่นใจนะฮะมั่นใจในตัวคุณมานิตที่ให้คำแนะนำเชื่อใจรวมถึงมั่นใจในอุปกรณ์ของบริษัท Muscle Sport ที่คุณมานิตเป็นผู้ดูแล พื้นที่ตรงนี้ที่จะจำหน่ายออกไปนะครับว่าเป็นของที่มีคุณภาพทั้งการดูแลติดตั้งนะครับและบริการหลังการขายที่เชื่อใจได้ไว้ใจได้นะครับ
เราดูแลตลอดอายุการใช้งานครับ
ครับ
หลังหมดประกันเราก็ดูแลตลอดอายุการใช้งาน
อ๋อครับครับ
ลูกค้าไม่ต้องกลัวโทรกิ้งเดียว ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเราก็ จัดการให้ได้จบครับ
โอ้ทีมงานแกร่งมาก
ใช่ครับ
ทีมงานตั้งแต่นำไปส่งประกอบติดตั้งถึงบ้านเลย
ถูกครับ
ดูแลจนแนะนำวิธีการใช้จน เล่นได้นะฮะสมบูรณ์แบบ
ของเรานอกจากขายไปแล้วเรายังมีของแถมเป็นโปรแกรมการ
ครับ
burn ไขมัน แถมให้ลูกค้าไปเพื่อเอาไป burn ไขมันในเวลาสั้นๆ
โอ้ครับ
ซึ่งเป็นโปรแกรมส่วนตัวที่ ผมใช้เอง
ครับ
แล้วก็นำมาใช้จนเกิดผลได้จริงแล้วก็ถึงได้ส่งมอบต่อให้ลูกค้าครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์หลังจากโควิดตรงนี้นะครับเมื่อโควิดผ่านพ้นไปโอไมครอนตอนนี้กำลังเข้ามาอีก3 เดือนจบนะฮะตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกนะฮะน่าจะเป็นการปิดเกมโควิดกันนะครับตรงนั้นประชาชนก็เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นก็ขอแนะนำนะฮะขอเชิญนะฮะร้านฉะเชิงเทราฟิตเนสเอ็กซ์ตรีมสุดยอดนะครับทั้งบริการก่อนการขายระหว่างการขายและหลังการขาย คุณมันนี่เป็นคนยืนยันเองนะครับเจ้าของร้านบอกว่า ดูแล
ตลอดอายุการใช้งานครับ
ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับโทรเรียกได้ นะครับเครื่องมีปัญหาเล่นไม่ได้ยังไงส่งทีมไปดูแลให้เลยครับสุดยอดมากครับ